สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากชั้นม.1 ครับ ผมชื่อเอาเป็นชื่อเล่นแล้วกันนะครับ ผมชื่อจอคือครับ
มีครับ ทีมครับ
นี่
ผมชื่อต้าครับ ลาน
ผมก็ชื่อจอคือนะครับ เหมือนเดิมครับ ครับ เพลงที่เรามาร้องนี่คือชื่อว่าเพลงเคียงข้างเสมอนะครับ
บน หนทาง ความมืดมน เดียวดายจนเกินทน ใครเลยเข้าใจ เสียงนุ่มนวลจากคน กองดังข้างใน เรา อยู่ เคียงข้างเสมอ เย ซู ผู้เดียวที่เป็นเพื่อนในยามลำเค็ญ เป็นความหวังให้เธอแม้มีภัยใด ต้องผ่านพบเจอที่พระหัตถ์อบอุ่น ดูแลมั่นใจ หากทางเดิน ยังดูมืดมนแต่นี้ยังมีพระองค์ จับมือมั่นไว้ขอเพียงมี พระองค์ข้างกายให้ดวงใจอบอุ่น เท่านั้นก็เพียงพอ
ชื่อเพลงที่จะร้องต่อไปนี้นะครับ อยู่คนเดียวนะครับ ของ เบิร์ดธงชัยนะครับ แม็กอินไซครับ
คนเดียวก็ต้อง มีใครใคร ลำพังก็ต้อง รักไป มองใจที่ลอยมา ดีที่สุดคือมองตา เรา ว่า หาใคร สักคน เข้าใจ และรักจริง ก็ทุกคน ดูแสนดี ดูจริงใจ ก็ยิ่งโอ้ โอ้ พอเวลาที่รักจริง ตอนเจอมันทิ้งไปคนรักมากมันเคยเสียดาย ปวดใจจะบอกใครก็ไม่เชื่อ ก็รักเองเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนก็กลัวว่าเขาจะมาสั่งเพียงมีคนมาใจดำเออก็เธอจะทำก็จะกระจา เลยต้องอยู่คนเดียว ไม่หาใคร สักคน เข้าใจ และรักจริง ก็ทุกคน อยู่แสนดี ดูจริงใจ ที่ไม่เป็นโล โล พอเวลาจะรักจริงก็นั้นที่ตอนเจอมันทิ้งไปคนรักมากมันเคยเสียดาย ปวดใจจะบอกใครก็ไม่เชื่อ พอรักเองเจ็บเองก็อยู่กับคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนก็กลัวเขาจะมาซ้ำเรื่องที่คนใจดำ คนจะทำมา เธอเลยต้องอยู่คนเดียว ขอบคุณนะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับม.1 ปีนี้อาจจะไม่ได้เรื่องนะครับแต่ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ขอคะแนนเยอะๆนะครับ
เหรอ ครับดีนะครับอย่างเงี้ยพูดตรงดีครับชอบครับ เนี่ยพูดตรงๆเลยนะครับผม นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า ไร้เดียงสาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผมพูดตรงๆเลยไม่มีอะไรความลับในใจเลยนะครับ
พูดตรงๆนะครับผม เป็นผมนี่ผมก็ ไม่ให้นะครับ
อ้าว
อ๋อเราเล่นนะผมก็ให้อยู่แล้วครับผมพูดสงสารเด็กนะครับผม
ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าขอผมเยอะกว่า
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้
ครับผม
ม.1 มายังเล่นกีตาร์ไม่เป็นเลยครับ
ผมก็เล่นไม่เป็นม.1มาผมตัวเท่านี้เองครับผม
เอาความกว้างครับความกว้าง โอ้โห นี่ลดแล้วใช่ไหม
ลดแล้วครับผมลดแล้ว
นี่ลดแล้วนะเนี่ย โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาอีกสักรอบหนึ่งนะครับขอเชิญ ชั้นต่อไปเลยครับผมม.6 ครับผม
ม.6 ครับ ใหญ่ของเราครับผม
ครับผมครับ เป็นวงสตริงใช่ไหมครับ ฮะ ครับผมขอเชิญนะครับวงสตริงเลยม.6 จัดหนักครับ
คู่หูดูโอนะ ลิฟกับออยลิฟกับออย เอท่านวอนี่ต้องคู่กับใครเนาะ
ก็กราบสวัสดีคุณพ่อนะครับ ก็คณะกรรมการทุกท่าน ก็วันนี้นะครับผมจะมาร้องเพลงในนาม รอยยิ้มของนักสู้นะครับ ใคร ที่ร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับ ครับ ลุกขึ้นมาเต้นได้นะครับ
ถามเลยถาม